สวัสดีค่ะ พิกุล Channel นะคะ อี พี นี้พิกุลมีสิบบนมาฝากเพื่อนๆสามสูตรนะคะ เรามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งเข้ามาแล้วแปดงวดนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่เก้านะคะเพื่อนๆ เอาละทีนี้เรามาดูกันนะคะ งวดแรกนะคะแปดบวกแปดเป็นหกนะคะเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง ได้เจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะคะ ออกสองเจ็ดหลักสิบของเราเข้าสองนะคะเพื่อนๆ แล้วมีเจ็ด เป็นหลักหน่วยด้วยนะคะ งวดต่อมานะคะสี่กับหนึ่งนะคะห้าแปดเก้าศูนย์ ออกแปดแปดนะคะแปดมาทั้งสิบและหน่วยนะคะเพื่อนๆ งวดต่อมานะคะสี่กับสองนะคะก็จะได้หกเก้าศูนย์หนึ่ง ออกสามศูนย์เก้าหลักสิบของเราเข้าศูนย์นะคะมีหลักหน่วยมาด้วยนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะงวดต่อมา สองบวกสามนะคะเป็นห้าแปดเก้าศูนย์ออกห้าสองนะคะหลักสิบของเรา เข้าห้า งวดต่อมานะคะสามกับหกนะคะก็จะได้เก้าสองสามสี่ ออกเก้าสองนะคะหลักสิบของเราเข้าเก้ามีหลักหน่วยมาด้วยนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะงวดต่อมา สามบวกหกนะคะก็จะได้เก้าสองสามสี่ออกสี่หกนะคะหลักสิบของเราเข้าสี่ งวดต่อมานะคะเพื่อนๆสองกับศูนย์นะคะได้สองห้าหกเจ็ด ออกสองสี่หลักสิบของเราเข้าสองนะคะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาดูสูตรกันนะคะสองงวดสุดท้ายนะคะ เรามาดูสูตร งวดที่แล้วกันก่อนนะคะสูตรที่ใช้นะคะใช้หลักพันนะคะสองครั้งห้าบวกห้าเป็นศูนย์นะคะใช้หลักสิบกับหลักหน่วยนะคะบวกสองบวกสี่ แล้วก็บวกสี่คงที่นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้สองบวกแปดก็จะได้ศูนย์นะคะ สูตรนี้นะคะบวกสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะคะก็จะได้ศูนย์บวกสามเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ออกห้าสองหลักสิบของเราเข้าห้านะคะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเรามาลุ้นให้มันเดินต่อกันนะคะเพื่อนๆหลักพันนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะบวกห้าบวกสองแล้วก็บวกสี่คงที่นะคะเพื่อนๆก็จะได้เจ็ดนะคะบวกหกก็จะเป็นสาม สามบวกสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ฉะนั้นสูตรที่หนึ่งของเรานะคะได้สามหกเจ็ดแปด ทีนี้เรามาต่อสูตรที่สองกันเลยนะคะ สูตรที่สองนะคะหลักสิบบนนะคะเข้ามาแล้วเจ็ดงวดงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะ หกบวกเจ็ดเป็นสามนะคะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่ ห้า หก แปด ศูนย์นะคะ ออกแปด แปดนะคะเพื่อนๆหลักสิบของเราเข้าแปด เก้าบวกหนึ่งนะคะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก ได้สาออกสาม ศูนย์ เก้านะคะหลักสิบของเราเข้าศูนย์นะคะ สี่บวกหนึ่งนะคะเป็นห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่งออกห้า สองนะคะหลักสิบของเราก็เข้าห้านะคะ เจ็ดบวกหนึ่งนะคะเป็นแปด เก้า ศูนย์ สอง สี่ออกเก้า สองนะคะหลักสิบของเราเข้าเก้า งวดต่อมานะคะงวดต่อมา สองบวกหนึ่งนะคะเป็นสาม สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ออก สี่ หกนะคะหลักสิบของเราเข้าสี่ งวดต่อมานะคะศูนย์บวกหนึ่งนะคะจะเป็นหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ดออกสอง สี่นะคะหลักสิบของเราเข้าสอง ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆสองงวดสุดท้ายนะคะ สูตรที่ใช้นะคะเพื่อนๆ ใช้หลัก หมื่นนะคะหลักหมื่นสี่ บวกหลักหน่วยนะคะหน่วยบนสี่ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรง่ายๆนะคะ สี่บวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะสูตรนี้นะคะสูตรนี้นะคะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะคะ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสองเป็นห้า เก้าศูนย์หนึ่งสามห้าออกห้าสองนะคะ งวดต่อมานะคะงวดปัจจุบันนะคะเรามาลุ้นกันนะคะให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆ หลักหมื่นนะคะหนึ่ง หลักหน่วยนะคะสอง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะก็จะได้สี่นะคะเพื่อนๆ สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็สี่ ห้า หกนะคะบวกสองบวกสองก็จะเป็นแปดแล้วก็ศูนย์นะคะ ได้สี่ ห้า หก แปด ศูนย์เป็นสูตรที่สองนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรที่สองเรามาต่อสูตรที่สามกันนะคะสิบบนสูตรที่สามเข้ามาแล้ว เจ็ดงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่แปดนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันนะคะงวดแรกนะคะศูนย์บวกหกนะคะก็ได้หก แปด ศูนย์ สอง สี่ ออกแปด แปดนะคะ เข้าแปด งวดต่อมานะคะสองบวกหกนะคะก็เป็นแปด ศูนย์ สอง สี่ หก ออกศูนย์ เก้านะคะ สิบบนของเราเข้าศูนย์นะคะเพื่อนๆ งวดต่อมานะคะศูนย์กับเจ็ดนะคะก็จะได้เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้า ออกห้า สองนะคะหลักสิบของเราเข้าห้า งวดต่อมานะคะ เจ็ดกับศูนย์นะคะก็จะเป็นเจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้าออกเก้า สองนะคะ หลักสิบของเราเข้าเก้านะคะเพื่อนๆเรามาดูงวดต่อมานะคะห้ากับเจ็ดนะคะก็จะได้สอง สี่ หก แปด ศูนย์ออกสี่ หกนะคะเข้าสี่นะคะ งวดต่อมานะคะเก้ากับเก้าเป็นแปดนะคะแปดกับแปดเป็นหก แปดกับหกเป็นสี่ หก แปด ศูนย์ สองนะคะออก สอง สี่นะคะเข้าสองนะคะ เอาละทีนี้เรามาดูเรามาดูสูตรกันสองงวดสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆงวดที่แล้วนะคะสูตรที่ใช้นะคะสูตรที่ใช้ ใช้หลักแสนนะคะหลักแสนนะคะสอง บวกด้วยหลักสิบล่างนะคะสอง แล้วก็บวกด้วย ท้ายครั้งที่ท้ายครั้งที่สองนะคะหลักสิบนะคะสามครั้ง สามบวกกันสามครั้งเป็นเก้านะคะแล้วก็บวกแปดคงที่ ได้สี่นะคะได้เจ็ดก็จะได้หนึ่งนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะสูตรนี้นะคะ บวก สอง บวกสอง บวกสองแล้วก็บวกสองนะคะบวกไปทีละสองนะคะเพื่อนๆเอาล่ะก็จะได้หนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้า ออกห้าสอง หลักสิบของเราเข้าห้านะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาต่อกันที่สูตรหลักสิบบนงวดนี้นะคะเรามาลุ้นให้มันผ่านไปนะคะให้มันเข้าอีกงวดหนึ่งนะคะให้มันเดินต่อนะคะเพื่อนๆหลักแสนนะคะแปด บวกหลักสิบล่างนะคะห้า บวกหลักสิบนะคะท้ายครั้งที่สองนะคะสามครั้งหนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามนะคะแล้วก็บวกแปดคงที่ แปดกับห้าเป็นสาม สามกับแปดเป็นหนึ่งได้สี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็บวกไปทีละสองนะคะ สี่ หก แปด ศูนย์ สอง เป็นสูตรที่สาม เพื่อนๆจะสังเกตว่า มันบวกไปทีละสองนะคะเราสามารถใช้เป็นคู่กับคี่ได้เลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเข้าคู่นะคะออกคู่ สูตรที่งวดที่สองนะคะเป็นเลขคู่ออกเลขคู่ งวดที่สามนะคะออกเลขเป็นเลขคี่นะคะก็ออกคี่นะคะ อ่าทีนี้งวดที่ผ่านมานะคะเป็นเลขคี่ก็ออกเลขห้านะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดู กันนะคะว่าทั้งสามสูตรนั้นชนกันที่ตัวไหนนะคะเพื่อนๆเรามาดูตัวชนทั้งสามสูตรนะคะ งวดแรกนะคะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองกับสูตรที่สามยังไม่เข้านะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะคะออกสองเจ็ดนะคะเข้าสอง งวดต่อมานะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะ ทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่แปดกับศูนย์นะคะแปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์ ออกแปดแปดนะคะเข้าแปด งวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่หกกับศูนย์นะคะหกศูนย์ หกศูนย์ ศูนย์หก ออกศูนย์เก้านะคะเข้าศูนย์หลักสิบนะคะเพื่อนๆงวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่ห้ากับเก้า ห้าเก้า เก้าห้า ออกห้าสองนะคะเข้าห้านะคะหลักสิบ งวดต่อมานะคะเพื่อนๆทั้งสามสูตรกันชนกันที่เก้าตัวเดียวนะคะ ออกเก้าสอง งวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรชนกันที่สี่ตัวเดียวนะคะ ออกสี่หก งวดต่อมานะคะทั้งสามสูตรนะคะชนกันที่สองตัวเดียวนะคะ ออกสองสี่ อ้าวละทีนี้เรามาดูสองงวดสุดท้ายกันนะคะ สูตรเราไปดูนะคะสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามได้ หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะคะ กับสี่หก แปดศูนย์สอง สูตรที่สองนะคะสูตรที่สอง เก้าศูนย์หนึ่งสามห้า กับ สี่ห้าหกแปดศูนย์ สูตรที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่ง ศูนย์สามสี่ห้า กับ สามหกเจ็ดแปด เอาละทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะชนกันที่ ห้านะคะห้าแน่ๆชนกันหนึ่งศูนย์ห้า สี่ มีแค่สูตรเดียวนะคะสามนะคะสามมีสามสูตร ชนกันที่ห้ากับสามนะคะเพื่อนๆออกห้าสอง เอาละทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะ งวดนี้นะคะเรามาดูตัวชนนะคะ หกมีหกมีสามสูตรนะคะหก แปด หกกับแปดนะคะเป็นตัวชนของ งวดนี้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะกันไว้นะคะกันสำหรับตัวรองนะคะตัวรองสองสูตรนะคะ เป็นตัวรองก็คือ ศูนย์นะคะศูนย์กับ ศูนย์กับสี่นะคะเพื่อนๆลองศูนย์กับสี่นะคะอันนี้เป็นตัว เด่นนะคะอันนี้เป็นตัวรองนะคะเพื่อนๆ พิกุลก็ว่าไปตามสูตรนะคะ จะเดินต่อหรือไม่เดินเรามาลุ้นกันวันที่สิบหกนะคะเพื่อนๆว่ามันจะออกตัวไหนนะคะจะเข้าหรือไม่ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าไม่ชอบผ่านไปเลยนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณที่ติดตามนะคะขอบพระคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ